นี่คือคำยืนยันของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนักครับ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจประกาศไม่พอครับทำนายด้วยครับเป็นโหรตระกูลสอครับ
นอกจากตัวเองได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย200บวกลบไม่เกิน10เนี่ยภูมิใจไทยเท่าไหร่ครับภูมิใจไทยบอก120
บวก120บวกลบ
บวกลบ ประชาชนล่ะ
ไม่เกิน100ไม่รวมปาร์ตี้ลิสต์นะนี่
โอ้โห นี่ไปแบบขิงก็มากเลยนะเนี่ย พรรคประชาชนก็มองเขาหลัก200นะ
แค่นั้นเองครับ
ครับ
พ่อเท้ง นะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิออกมาระบุเลยตอบโต้เลยปรากฏการณ์เนี่ย เป็นเรื่องปกติเมื่อใกล้เข้าสู่ฤดูการเลือกตั้ง
ครับ
มันมีการสลับขั้วย้ายค่ายกันบ้างเป็นของปกติแต่รากฐานเรื่องนี้อยู่ที่ระบบการเมืองและรัฐธรรมนูญปัจจุบัน นะครับ กรณีอีกตัวหนึ่งกรณีงูเห่ามันจะเกิดขึ้นยากคุณเท้งบอกว่าของเขา250ครับ
นายคุณเท้งนะแน่นอนครับทางภูมิใจไทยล่ะเขามีนักข่าวไปถามเหมือนกันว่า
ครับ
จากที่เพื่อไทยบอกว่าเขาจะ200ภูมิใจจะ120เนี่ยมองจากการนี้อย่างไรไปดูซิว่าทั้งหัวหน้าพรรค ประชาชนและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยตอบจากคำถามของโหรตระกูลสอนั้น ว่าอย่างไรครับ
ก็เป็นสิ่งที่ทุกพรรคจะต้องประเมินว่าตัวเองได้เยอะอยู่แล้วนะครับตั้งเป้าหมายให้สูงนะครับส่วนสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยประเมินว่าพรรคประชาชนอาจจะได้ต่ำร้อยก็เป็นสิ่งที่เขาอาจจะประเมินได้แต่เราก็เชื่อมั่นนะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเป้าหมายของเราคือได้เกิน20 ล้านเสียงถ้าสะท้อนอย่างตรงไปตรงมาเกินครึ่งก็ควรจะได้เกิน250ที่นั่ง
นี้เนี่ยอนาคตภูมิใจไทยเนี่ยจะเกินร้อยไหมคะคือแบบเข้าตัวเลข
เราทำให้ดีที่สุดนะ
อ่า
เราอย่าไปเพิ่งไปบอกว่า จะได้เท่าไหร่เลยเราก็พยายามที่จะ เลือกคนที่มีผลงานแล้วก็มีความเข้าใจ ในการรับใช้ประชาชนได้มาเป็นผู้สมัครถ้าเราได้คนที่มันมีคุณภาพยิ่งมีคุณภาพมันก็ยิ่งเป็นประโยชน์ กับประชาชน เราต้องทำงานให้ประชาชน ไม่ได้ทำงานให้ตัวเราเอง
นั่นไง
นี่
ประชาชนบอกว่า250ส่วนภูมิใจไทยบอกว่าเขาทำดีที่สุดนะแต่
ทำดีที่สุดของภูมิใจไทยปรากฏให้เห็นครับ
ครับ
ตอนนี้สสไหลเข้าพระภูมิเยอะมากวานนี้ทะลุไปเท่าไหร่อีก 7-8 คน
จะไปคน
7-8 คนนะครับไหลทั้งเพื่อไทยไหลเข้าพระภูมิ
และล่าสุดวันนี้
รวมไทยสร้างชาติก็ไหลเข้าพระภูมิ
และวันที่เพื่อไทยประกาศยุทธศาสตร์พรรค อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเอาคนของเพื่อไทยเอาคนรวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปเข้าพรรคภูมิใจไทยในวันเดียวกันถามว่าบังเอิญไหมในทางการเมืองไม่มีความบังเอิญฮะเพราะรู้แล้วว่าอีกฝั่งประกาศยุทธศาสตร์อีกฝั่งต้องเห็นเพื่อที่จะไม่ให้ภาพเหล่านี้มันหายไปนะ
ไม่มี ใช่
และก็วันนี้ อุบลคุณเกรียงไปทำอะไรแถว ซอยรางน้ำ คุณเกรียงเมื่อวันตอนประกาศยุทธศาสตร์นั่งอยู่ด้วยนะ
<laughs> เขาบอกว่า นั่งอยู่ที่พรรคเขาบอกว่าเกรียงจะเคลื่อนเหรอ
นั่งอยู่นะ นี่เกรียงนั่งอยู่นะ
นี่ ดูดิ
เมื่อวันที่27นั่งอยู่นะพอวันที่8ล่ะไปนั่งอยู่ไหนเอาวันที่8มานั่งอยู่นี่
<laughs> คุณก็ไปเห็นเขาอีก
เอา
<laughs> ดวงดาวกำลังเคลื่อนสสเขาจมูกเร็วตอนนี้โจทย์ใหญ่นะเราเห็นชัดเจนคนกลุ่มหนึ่งย้ายจากเพื่อไทยไปอยู่พระภูมิครับ ถามว่าแล้วยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยที่จะรักษาฐานไว้200หรือว่าต่ำร้อยเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงต้องดูเป็นลายภาพจัดการบ้านใหญ่เลยพี่วี
โอ้ อันแรกเลย พี่โออันแรกเลยนะถ้าต้องการให้ยืนระดับเกินร้อยนะ เพราะตอนนี้ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมีโอกาสต่ำร้อยนะอันแรกเลยเนี่ย
ถูก
แคนดิเดตนายกถ้าไม่มาจากชินวัตรเนี่ยมีโอกาสแต่ว่าไม่มาจากชินวัตรแล้วต้องเป็นบุคคลที่มีความน่าสนใจนะอันที่สองเรื่องบ้านใหญ่ต้องหยุดเลือดไหลให้ได้
มีโอกาสครับ
หลายๆที่นะอันที่สามกระแส7จังหวัดชายแดนเนี่ยเป็นไง
ครับ
7ชายแดนที่มีความขัดแย้งแต่กัมพูชาเนี่ยเอาอยู่ไหม
โอ้โห เอาอยู่ไหม
เอาอยู่ไหมอันที่สี่กระแสหลังจากที่มาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคำถามคือกระแสในกทมเนี่ยจะทำยังไงแน่นอนฮะพอเป็นฝ่ายค้านและกระแสในกทมที่เสียพื้นที่ให้กับส้มที่ผ่านมามีโอกาสที่จะตีตื้นขึ้นมาบ้างตรงนี้จะทำยังไง 4-5 ปัจจัยเนี้ย
ครับ
ถึงจะดึงให้สสของเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้น29 มีนาคม 2569 เนี่ยได้เกินร้อยท่ามกลางที่บอกตอนนี้โอ้โหเกินร้อยนี่เหนื่อยจริงๆใช่ไหม
เหนื่อย
เหนื่อยในสถานการณ์นี้นะ
ตอนนี้สถานการณ์เพื่อไทยไม่เหมือนเดิมการเดินหน้าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งที่จะใกล้เข้ามา
ครับ
จะเป็นจุดท้าทาย ความนิยมในพรรคสีแดงครับ
โอ้ด้านฝั่งเพื่อไทยที่ต้องพยายามประคับประคองให้สสในการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยเกินร้อยให้ได้ก่อนเลือกตั้งส่วนใหญ่เวลาประเมินแต่ละพรรคเขาจะบอกแบบนี้แหละบอกของคนร้อยคนนี้120 200บรรยากาศตอนนี้ ก็เป็นแบบนั้นและเพื่อไทยเมื่อวันที่7ที่ผ่านมาประกาศยกเครื่องพรรคหลังจากที่มีกระแสข่าวเลือดไหลออกจากพรรคไปซบคู่แข่งอย่างภูมิใจไทยฮะ
หัวหน้าแพทองธารประกาศชัดครับรอบนี้
ครับ
ปฏิรูปและยกเครื่องเพื่อไทยชุดใหญ่ครับเพื่อ
อืม
ยกเครื่องประเทศด้วยครับ
โอ้
จะทำอะไรบ้างพี่วีเรื่องแรก ยกเครื่องที่พรรคครับปรับโครงสร้างว่าด้วยเรื่องของจัดตั้งคณะกรรมการบริหารขึ้นมา
ครับ อืม
ไล่คำปรึกษาสองส่วนด้านยุทธศาสตร์ส่วนหนึ่งและที่ปรึกษาด้านการเมืองอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
สองส่วน
อืม
สร้างความเข้มแข็งของหลังบ้านให้มีที่พึ่งพาและแม่นยำมากขึ้นในการตัดสินใจ เลขาจะเป็นหัวเรือใหญ่ในการบริหารภารกิจทั้งหมดประสานงานทั้ง5ภูมิภาคอีสานเหนือกลางใต้และกรุงเทพกับปริมณฑลครับ
จัดเวทีตาดูดาวเท้าติดดินทั่วประเทศอันนี้สโลแกนของดั้งเดิมของคุณทักษิณชินวัตรนี่ต้องดูแคมเปญที่แบบลงพื้นที่นะ
ทักษิณชินวัตรครับ Moonshot Forum
Moonshot Forum
เริ่มที่กรุงเทพก่อนหลังจากนั้นจะลงกันทุกจังหวัดทุกภูมิภาคครับ
ศึกษาวิจัยหาทางออกที่มีวิกฤตผันผวนมากมายทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมจัดที่สำนักงานใหญ่กรุงเทพช่วงตุลาคมนี่ไงเตรียมเลือกตั้งแล้วไง
เนี่ย Moonshot Forum ครับ
ครับและแน่นอนครับครั้งนี้การยกเครื่องเป้าหมายสำคัญเพื่อปลุก กระแสปลุกความนิยมปลุกกำลังใจให้คนที่เพื่อไทยและหวังที่จะหยุดเลื่อนไหลออกจากเพื่อไทยครับ
พรรคเพื่อไทยมาถึงทางตัน พรรคเพื่อไทยตายแน่นอน พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์แน่นอน ดิฉันไม่เคยเชื่ออย่างนั้นเลยเพราะถ้าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์ไปนานแล้วค่ะ ดิฉันพร้อมสู้ และพรรคเพื่อไทยก็พร้อมสู้ค่ะประเทศไทยนะคะยังคงต้องการการเมืองที่สร้างสรรค์ต้องการการเมืองที่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนตัวของพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องสรุปบทเรียนที่ผ่านมาค่ะเพื่ออะไร สรุปบทเรียนเพื่อที่จะปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
โอ้รูปบทเรียน
เพื่อไทยต้องสรุปบทเรียนครับแต่ยืนยันไม่สูญพันธุ์แน่นอนเชื่อเช่นนั้นครับ
บทเรียนแรกที่ต้องสร้างหรือว่าจัดโครงสร้างให้คนข้างนอกหรือว่า voter ประชาชนได้เห็นก็คือว่าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคมีเจ้าของ ทำได้ไหมอันแรกก่อนเนี่ย
ครับ
ทำตรงนี้ก่อนนะ
เอานี่จะทำแล้วประกาศแล้วว่ารอบนี้
ทำยัง ครับ
จะมีคนนอกเพื่อจะมีคนนอกชินวัตรมาเป็นแคนดิเดตนายกครับ
จะเป็นครั้งแรกเลยเหรอของพรรคการเมืองที่ชื่อไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยเนี่ยแคนดิเดตนายก จะไม่ใช่ ชินวัตรครับ
แคนดิเดตที่บอกว่ามีจะเปิดตัวในเวลาที่เหมาะสมตอนนี้มีการพูดคุยทาบทามไว้บ้างหรือยังครับ
ต้องมีแล้วสิคะต้องมีแล้วสิคะ
เวลาที่เหมาะสมเมื่อไหร่ครับ
แต่ยังไม่บอกเป็นความลับเพราะว่าสื่อมวลชนจะได้ตื่นเต้น3คนมีจากตระกูลชินวัตรไหมไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
ขอบคุณครับ
อันนี้น่าสนใจนะ
3 คนยังไม่มี
แล้วถ้าแบบกรณีของคุณพงษ์เนี่ยถือว่าชินวัตรไหม
ถือว่าชินวัตรครับ
ไม่ได้นำคุณชินวัตรนะ
แต่ต้องถือว่าเป็นคนในครอบครัวชินวัตร
ไม่ได้นะถ้าแบบนี้ตีความแบบที่ ท่านหัวหน้าแพทองธารเนี่ยแคนดิเดตจะไม่มีตระกูลชินวัตรเนี่ยโอ้
เป็นไปได้
น่าสนใจนะ